กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมที่เคารพมื้อนี้บ่าวแอมเลาะทุ่ง15เดินทางไปติดตามตัวเลขกับคุณยายบินเดี่ยวครับ คุณยายบินเดี่ยวนี่เลขสูตรล็อกกองสลากของคุณยายนี่ แม่นจริงครับเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดต้องหันน่ะก็เข้าเต็มๆเนาะครับท่านผู้ชมงวดวันที่1กันยายนนี่บ่พลาดเพิ่นว่า ฝันเมื่อคืนนี่ ฝันว่าได้เปิดวิทยุฟังเลขกับหมู่ นั่งฟังเลขกันสองคนดังอยู่จวดจาดจวดจาดนี่เลขตัวนี้ชุดนี้ออกแล้วถูกแน่นอนว่าซั่นบ่พลาดเพิ่นว่า ไปรับชมรับฟังกันครับว่า เลขฟังจากวิทยุ ออกเลขกันสิเป็นเลขเด็ดตัวใดครับ ไปรับชมกันครับ สวัสดีครับคุณยายบินเดี่ยวสวัสดีครับ
ครับ
อันฝันหรอบ่ครับนี่
ฝันแล้วเด้ฝันคักเมื่อคืนกับฝัน เมื่อคืนก่อนกับฝัน
ฝันว่าจังได๋บอกสู่ FC ฟังหน่อยคุณยาย
เมื่อคืนก่อนนั่นฝันว่าเขาเอามะละกอมาให้หาลูก
มะละกอหาลูกบักฮุงเนาะ
แล้วบัดนี้อัน เมื่อคืนนี่ฝันว่านั่นหวยกำลังสิออกยายฟังหวยอยู่ ฟังหวยอยู่บัดนี้อยู่ๆมันก็นั่นอัน ดับไปนะ
ครับ
บัดนี้ก็เลยถามหมู่ว่ามันออกอีหยังว่าซั่น เมื่อคืนเด้
ครับ
มันว่า56ว่าซั่น
56
มันบอกนะว่าเมื่อคืนนี่เมื่อคืน
โอ้
56มันก็ตรงของเข้าตัว
ครับตรงกับเลขล็อกกองสลากเลยตัวนี้
เออบอกว่า56ว่าซั่นที่แรกกำลังอันเบิ่งอยู่นะมันบ่ได้เบิ่งในโทรทัศน์นะเบิ่งแบบอันฟังในวิทยุน่ะ
โอ้ฟังวิทยุออกเลขเนาะ
ฟังวิทยุออกเลขแล้วบัดนี้อันบัดนี้มันดับบัดนี้บ่ได้ยินเสียงเลยบัดนี้
ครับ
ดับแล้วบัดนี้ก็เลยย่างหนีไปหม้องอื่น
ครับ
ก็เลยมาถามหมู่ว่าหวยออกอีหยังว่าซั่นหมู่บอกว่า56ว่าซั่น
โอ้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 
เมื่อคืนนี้เมื่อคืนน่ะของเมื่อคืนเด้นี่
โอ้ต้องจัดหนักเด้อนี่56นี่คุณยายบินเดี่ยวเนาะครับ
อันอยู่บัดนี้อันนั้นเมื่อคืนก่อนน่ะฝันว่ามีคนเอามาก่อใจกับตามาให้หาหน่วย
มะกอกห้าหน่วย
หาลูกกันน่ะ
ครับผมครับผมห้าลูกห้าหน่วยห้าลูก
หาลูก บาดนี้ก็สิบ่เป็น95ซะบ่
9559
เรียกล็อกหาไว้คือเก่าเลยเหยียดจริงๆ
ล็อกไว้เดียดจริงๆเลย
จริงๆแต่ว่าตัวนี้ฝันนี่ความฝันนี่สองคืนติดนี่
ก็เข้ากันกับเลขล็อกอีก
เขาก็เรียกล็อกเลยหมู่มาบอกที่แรกกันฟังแล้ววิทยุดังจวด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 อยู่
<laughs>
บาดนี้มันก็ดับด้วยบัดนี้
โอ้ ครับ
มันก็ดับบัดนี้โอ๊ยมันก็ดับว่ะเลยไปเฮ็ดธุระหม้องอื่นอย่างนี้นะ
ครับ
กลับมาแล้วก็ถามหมู่ว่าเลขออกอีหยังมันว่า56ว่าซั่น
56อิงติ่ง
เมื่อคืนนี่แม่มันฝันเมื่อคืนนี่อันว่าอันที่ว่าฟังวิทยุฟังหวยออกในวิทยุนะ
ครับ ครับครับคุณยาย โอ้
แล้วมันขึ้นก่อนน่ะฝันว่าเขามาก่อใจกระตามาให้หาลูก
โอ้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  ครับครับ
เพราะมันที่มัน95บ่
อืม
อันนั้นหวยฝันนี่นะหวยฝันนี่
แล้ว
ได้ตีให้ว่า95แต่ทันมันเพิ่มมันจะเป็น97
ครับ อัน
ผีบอกว่าคนบอกขึ้นน่ะนะอันนี้ไม่อีนี่มันเป็นคนเด้
อืมๆ ครับครับอันคุณยาย
ฮะ
เลข5กับเลข6มันก็หมุนกลับกันก็เป็นตัวเดียวกันนั่นล่ะเนาะ
เออ
หมุนขึ้นหมุนลง
95 59เห็นบ่ล่ะนั่น
ครับครับครับ
อันฝันว่าเอาปากกอมาให้หาลูกใส่กระตาเอาไปจับแน่บ้านกูเยอะแยะว่าซั่น
โอ้ ครับอันครับผม
เหี่ยวมาให้
อืมโอ้ๆๆ
มันเป็นคนบ่ทันได้ตายนะคนนี้
ครับ
คนมันต้องขึ้นเด้อัน95ก็ได้ตีเป็น95ก็ได้คันมันเพิ่มก็สิเป็น97จังซี่นะ
97มาเพิ่มตัวหนึ่งเนาะ
เอา97ตัวนึงอันเลขความฝันยายให้แค่สองตัวนี่แหละ
ครับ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 
95กับ97แต่ว่า56นั่นฝันเมื่อคืนว่ามันออก56นั่น
ครับเน้นๆเลยเนาะครับเนาะ
เลย56แต่ว่าอัน95มะละกอหาลูกนี่ครับคันมันเพิ่มเนี่ยสิเอาว่า97กับ95เท่านี้ความฝันมีสองตัว
ครับ อัน
อันฝันอันคืนแรกฝันว่าเขาประกอบมาให้หาลูกกอก็เป็นเก้าหาลูกก็หาลูก
ครับ
บาดนี้คันยายสิเพิ่มแล้วสิ95 96 97นี่นะ
ครับได้ครับได้ครับคุณยาย อัน
97ด้วย
ครับครับ
95 97
ครับ
บาดนี้อันความฝันก็ได้แค่อันประกอหาลูกนี่แหละ95 97เนี่ยแล้วยายเพิ่มให้เด้เนี่ย
ครับครับผมครับขอบคุณครับ
แต่ว่าอัน 56บ่อยู่ในเลขล็อกแล้ว
ครับ ตรงกันกับเลขล็อก
56 นี่อัน56นี่อันได้ฝันเมื่อคืนคักๆเลยตี 3ตื่นขึ้นมาปวดเหี่ยวพอดีตี 3กว่า
ครับ
อันบัดนี้ก็โอ้ยกูฝันตัวนี้วะ อันตั้งวิทยุกับหมู่อยู่สองคนอันได้ยินจวดจุดจุดจวดแล้ววันนั้นแล้ววันนี้มันไล่ไปแล้วไหน
ครับ
บัดนี้อยู่ๆก็ดับดับบ่ได้ยินเสียงจวดจ้าดเลยบัดนี้ก็เลยพอดีหลีกหมู่ไปไปเฮ็ดธุระก่อนนะ
อืม โอ้ครับครับครับ
มึงฟัง บอกหมู่ว่ามึงฟังไว้เด้อจังซี่นะ
ครับโอ้สร้างเป็นเนาะบาดนี้56ว่าซั่น
มันก็เลยว่าเออเดี๋ยวกูสิฟังดอกว่าซั่นอันยายก็ย่างไปเฮ็ดธุระอันอย่างอื่นกลับมามาถามมันว่าเลขออกแล้วบ่ออกแล้วว่าซั่นอีหยังล่ะ56ว่าซั่น
ครับครับอุ้ยขอบคุณคุณยายหลายๆคุณยายครับ
มันบอกคำเดียวจังซี่นะ ครับ
อัน เลขสูตรคำนวณล็อกกองสลากให้อยู่อิงติ่งนี่ก็ยังอยู่คือเก่าบ่ครับ
มันก็เก่าเลย56นี่หนักๆเลย
หนักเลยเนาะ
56หนักๆเลย56
ครับก็มีชุดเก่าเลขสามตัวก็อยู่ตัวคือเก่า
ตัวคือเก่าที่ว่าอันอหย่างว่าเดี๋ยวก่อน
โอ้
442ไอ้011แล้วก็301เนี่ย
177
ครับ177แล้วก็อัน6867ให้อย่างนี้แหละ
เออแม่น867ครับโอ้แน่นอนเนาะความจำดีตัวนี้
อันได้คิดเอาเนี่ยที่บ้านจดไว้ผู้อยู่ในสมุดบ่ได้เอามาอันเบิ่งได้นี่หนูถามยายกับตอบเป็นบ่
ครับ แม่นแม่นแม่นโอ้แน่นอนครับ
เออ
นี่แหละมันจังแม่นของแท้
บ้านกันอะไร 32กับ56นั่น
ครับ โอ้ของแท้ครับ
เน้น 56คักๆเด้อ
ครับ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 คุณยาย
แล้วก็เลขยายฝันนี่เลขฝันยายเอาลงไปเนี่ย
ครับครับ
ไปเทียมออก
ครับครับได้ครับได้ครับ
อัน9 95กับ97แล้วก็95 97แล้วก็ตอนนี้ตัวมีสองตัวตัว
มีซ้ำนี่ล่ะครับ สองสามตัวนี่กับ56นี่ล่ะ
เออ เออเขียนที่เอาไล่กันมาที่ได้9 95นั่นบก9 9ลูกบก5ลูก95 ก็ไล่มา96
ครับ
97ตัวสองแต้ม
โอเคครับคุณยายสุดยอดเลย
เอา เลขฝันเนี่ยเอาวางสิเลขฝันคุณยายมีแค่สามหางนี่ว่าสิ
โอ้ยสุดยอดสุดยอดคุณยายบินเดี่ยว
95 9 95 96 97จังสิแหม
ครับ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 
เลขฝันสามหางเลขล็อกเหมือนเดิม
ครับผมอุ้ยสุดยอดครับคุณยายบินเดี่ยว
ครับเอาเลขอันฝันลงน้ำสามหางเด้อ
เอาให้มัน ครับมั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ล่ะครับเลขชุดนี่เว้าให้ FC ดีใจนะ
100% เลยเลขล็อกนี่
โอ้100%แน่นอนครับ
ไอ้เลขล็อก100%แต่ว่าเลขฝันนี่ ประมาณ50 60นี่แหละ
ครับครับครับก็ยังไข้ก็ยังไข้ ครับผม
เอาโลดเน็ตมันโลดไอ้95 96 97นี่สามหางเลขล่างเลขฝันมาสิเด้อ
ครับครับครับอู้ยขอบคุณครับ
ครับ
ครับขอบคุณฮะ
แค่ ครับแค่นี้นะครับ
ครับคุณยายบินเดี่ยวอู้สุดยอดครับสวัสดีครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับผม โอ้ยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ สุดยอดครับครับท่านผู้ชม ฝันว่าได้ฟังวิทยุเปิดดังอยู่จวดจ้าดจวดจ้าดอยู่ครับท่านผู้ชม ตรงกันกับเลขล็อกพอดีเนาะครับเนาะ เดี๋ยวบ่าวแอมมาทงสิจดใส่กระดาษ ไว้แคปหน้าจอครับเนาะครับเนาะไปเบิ่งตัวเลขกันครับ ครับผมท่านผู้ชมนี่เด้อครับตัวเลขของคุณยายบินเดี่ยวเนาะครับเนาะมั่นใจแท้100%ครับว่าซั่นเนาะครับเนาะบ่ว่าสิเป็นเลขความฝันเลขสูตรคำนวณครับ56นี่เน้นๆครับ56 56 59เนาะครับเนาะก็กันๆไว้นำจักหน่อยนี่เป็น79เพิ่นว่าครับท่านผู้ชมเนาะ กันไว้นำแน่แต่มัก56ฝันนี่มันเข้ากับเลขสูตรคำนวณล็อกกองสลากเนาะครับท่านผู้ชมเนาะงวดวันที่1กันยายนพศ2565นี่ครับ อันนี้เป็นตัวเลขสูตรคำนวณโค้งสุดท้ายของคุณยายบินเดี่ยวครับ ก็ยังอยู่คือเก่าเนาะครับก็ยังอยู่คือเก่าบ่ขาดเคลื่อนครับนี่ตรงกันเลยครับ56เนาะครับท่านผู้ชมเนาะแล้วก็59ครับโอ้ แน่นอนแฮงเพิ่นว่าไปไสบ่รอดแล้วล่ะ เลขล็อกนี่เพิ่นว่ามาแท้ๆเพิ่นว่าครับ 011 177 442 301 867ครับท่านผู้ชมเนาะ3221ครับแต่ที่มักแห้งก็คือ56ครับผม ก็ลองเอา ไปเสี่ยงโชคเสี่ยงลาภกับคุณยายบินเดี่ยวครับงวดวันที่1กันยายนพศ2565สำหรับคลิปนี้บ่าวแอมเราทงกศิลาท่านผู้ชมไปก่อนเจอกันคลิปหน้าครับให้มีโชคใหญ่กับคุณยายบินเดี่ยวเด้อครับ สวัสดีครับเฮงๆรวยๆครับ เดี๋ยวบ่าวแอมเราทงสิพาไปเบิ่งของดีครับ บ่าวแอมเราทงนี่ได้เดินทางไปทำบุญอยู่วัดหลวงปู่รอดครับ วัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะจังหวัดสุรินทร์เจจิดังแดนอีสานครับ เดี๋ยวมีของดีติดใหม่ติดมือมาฝาก FC ครับท่านผู้ชม เป็นของเรียกเงินเรียกทองเรียกทรัพย์ครับ ค้าขายไผขายของบ่ดี ลูกค้าบ่ใคร่เข้าร้าน คนย่างผ่าน เอาตัวนี้ไปใส่ครับท่านผู้ชม เอาของเมตตาค้าขายไปใส่เรียกเงินเรียกทอง ซื้อเรียกซื้อลอตเตอรี่จึงสิได้ถือเนาะครับเนาะท่านผู้ชมเนาะไปรับชมรับฟังกับน้องเบิร์ดครับนางถาอยู่ข้างในครับว่า วิธีใส่ของดีเป็นแบบไหนเนาะครับเนาะ อู้ดีคักครับท่านผู้ชม ไปชมกันครับ สวัสดีครับน้องเบิร์ดสวัสดีครับ
สวัสดีครับ
โอ้เนาะอธิบายให้ฟังหน่อยว่านวดนี่ใช้ยังไงเนาะ
อันนี้เรื่องการเมตตามหานิยมมหาเสน่ห์เรื่องการงานการขายเนี่ยกู้เลิกการท้ายกลับคืนมาได้ผัวเมียไปหาเมียน้อย ให้กลับคืนมาได้
ผัวไปหาเมียน้อยก็กลับมาได้
ครับแยกคืนกลับมาได้ เรื่องการงานหาเรื่องอบต.นายกเลือก การงานการขาย
ไปพูดกับผู้ใหญ่อย่างนี้เนาะ
ครับ
คนนิยมชมชอบค้าขายทุกอย่างแหละเนาะ
ครับ ครับผม
สาธุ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  อันนี้เป็นของหลวงปู่แท้ๆเลยเนาะ
หลวงปู่รอดครับ
หลวงปู่รอดเนาะ
ครับผม
เอาวิธีการใช้บอกวิธีการใช้หน่อย
แตะแล้วก็บี้
เอา ใช้เลยใช้เลยใช้เลย เปิดออกมาก่อนปั๊บ
แตะแล้วก็บี้
บี้อย่างนี้เออ
อธิษฐาน1 2 3 1 2 3รูปหัวสามครั้ง
โอ
ค้รับผม
ถ้าปากสามครั้ง แล้ว
ลูบหัว ลูบหัวสามลูบคิ้วสามครั้ง
ลูบหัวสามครั้ง
ครับผม
รวมทั้งหมดเป็น9ครั้ง
ครับผม
สาธุสาธุสาธุโอ้ยน้องเบิร์ดเนาะ
ครับผม
เป็นลูกศิษย์หลวงปู่รอดเหมือนกันเนาะครับเนาะ
ครับผมมาจากพัทลุง
อยู่พัทลุงเลยเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุเป็นบุญกุศลครับผม
แม่ผมคนรวยพ่อหนุ่มกุหลาบนะ
พอนวดนี่แหละเนาะ
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ ขอบคุณครับน้องเบิร์ดขอบคุณครับสวัสดีครับ
ครับ ครับผม
มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
อธิษฐานอย่างเดียวเราต้องการสิ่งใดขายที่ขายทางซื้อรถซื้ออะไรก็อธิษฐานเอาได้สมปรารถนาแน่นอน
ค้าขายสิ่งของต่างๆเนาะ
เราแล้วเราจะขอ
แล้วแต่เราจะขออธิษฐานให้คนรักคนหลง
ครับผม ครับผม
เมตตา
มา เมตตามหานิยม
พูดกับผู้ใหญ่เนาะ
ครับผม
สาธุสาธุ
ครับ
ขอบคุณครับน้องเบิร์ตขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
สาธุสาธุสาธุครับท่านผู้ชม หลวงปู่รอดวัดโคกกลมครับท่านผู้ชม บ่าวแอมเราทรงหูยินข่าวกับบัวล่อซ่าครับท่านผู้ชม เอาไปใส่เอาไปรวยเลยครับท่านผู้ชมเอาไปรวยนำกันครับ ใส่เราดีใส่เรารวยครับสำหรับท่านใดที่ค้าขายของบ่ค่อยดี ลูกค้ายางบ่เห็นร้านเฮาคล้ายๆว่ามีอีหยังบดบังหรือว่ามี อาถรรพ์มาบดมาบังหน้าร้าน เฮ็ดให้คนมองบ่เห็นร้านค้าเฮาเดินผ่าน เอานวดของหลวงปู่หลอดวัดโคกกลมไปใส่ครับ ดวงจะเปิดทันที่รับทรัพย์ทันที่ให้เงินในท้องไหลเข้ามาในบ้านในร้านค้าร้านขายของเฮาครับ ขายดีปานที่น้ำที่ทาร่ำรวยเงินทองกันหลายครับท่านผู้ชมเนาะบ่าวแอมเราทรงหูยินชื่อเสียงหลวงปู่หลอด มานานแล้วมื้อนี้ก็มีโอกาสได้มาสักการะกราบหลวงปู่เนาะครับเนาะก็บูชานวดไปฝาก FC เอาไปรวยนำกันครับ สำหรับท่านใดที่แบบว่าเลิกกันกับสามีอยากให้สามี กลับมาหักมาหลง ก็เอาหนวดของปู่หลอดไปทาครับ ไปทาปากเนาะครับเนาะอยากให้คนหักคนหลงเว้า เว้าหยังก็ให้ผู้สาว ผู้บ่าวมักนี่เอาไปใส่ได้คือกันครับท่านผู้ชม เอาไปใส่ได้เลย วิธีใส่ก็เปิดฝาออกมาครับท่านผู้ชม เปิดฝาหลวงปู่ออกมาเนาะครับเนาะ แล้วก็มือแตะๆครับท่านผู้ชมมือแตะๆแล้วก็บี้จังซี่ครับหมุนๆจังซี่ครับ แล้วก็ทาปากสามเทื่อ ลูบปากสามเทื่อนะครับ ทาปากสามเทื่อทาคิ้วสามเทื่อแล้วก็ เสยผมขึ้นรูปหัวนะครับลูบหัวสามครั้งเนาะครับท่านผู้ชม ข้างในนี่เป็นมวลสารด้วยครับด้วยท่านผู้ชม เป็นมวลสารเป็นน้ำมันมหาเสน่ห์ น้ำมันมหาเสน่ห์แล้วก็เป็นว่าน เป็นจุดๆดำๆนี่เป็นว่านมหาเสน่ห์น้ำมันมหาเสน่ห์หลวง ปู่ปลุกเสกเรียบร้อยเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แอดคาราบาวจนได้แต่งเพลงให้หลวงปู่หลอดล่ะครับท่านผู้ชม จักดังบ่ดังเนาะครับเนาะแอดคาราบาวพี่แอดคาราบาวนี่แต่งเพลงให้ น้อยนะครับที่แอดคาราบาวจะแต่งเพลงให้ เกจิอาจารย์นี่ ส่วนมากก็มีบ่หลายเนาะครับเนาะมีหลวงปู่คูณ มีหลวงปู่คูณ แอดคาราบาวพี่แอดนี่ก็เป็นคนแต่งให้แล้วก็มีวัดหลวงปู่รอดเนาะครับเนาะ วัดหลวงปู่รอดวัดโคกกลมนี่ก็แต่ง วัดหลวงปู่รวยเนาะครับเนาะวัดหลวงปู่รวย นี่ก็แต่งคือกันนี่ครับ ผมยินข่าวว่าใช้ดีแฮงครับมีแต่เงินไหลมาเทมาคนฮักคนหลง บ่าวแอมเราทงกับบ่รอซ่าครับเอาไปฝาก FC ก็โทรมาตามเบอร์โทรนี่แหละครับผมเอาไปเป็นเจ้าของนะครับเนาะเอาไปใช้เอาไปฝากญาติพี่น้องก็ได้ครับท่านผู้ชม ท่านผู้ชมครับเอาไปให้ญาติพี่น้องใช้เอาไปทาครับ ให้ดวงเงินบารมีเฮาแผ่กระจายให้เงินไหลมาเทมาเนาะครับเนาะท่านผู้ชม แล้วก็บ่าวแอมเราทงนี่ได้น้ำมนต์มานำครับ ได้น้ำมนต์ของหลวงปู่หลอดมาให้ FC นำครับท่านผู้ชม เอาไปอาบชำระร่างกายเสนียดจังไรที่บ่ดี ที่ราศีมันบดมันบังเสนียดจังไรในตัวของเฮาสิได้ออกเอาไปดื่มกินแล้วก็อาบเนาะครับท่านผู้ชมเนาะ แล้วก็เฮ็ดให้ดวงเฮาดีเงินไหลมาเทมาครับท่านผู้ชม มีจำนวนจำกัดเด้อครับท่านผู้ชมมีจำนวนจำกัดบ่าวแอมเราตรงนี้เอามาบ่หลายครับเอามาฝาก FC บ่หลายก็โทรมาได้โทรมาได้ครับมาหาบ่าวแอมเราทงเอาไปเป็นเจ้าของเอาไปใส่เอาไปรวยนำกันครับสาธุสาธุ ให้ถือเลขเด้อครับเอาไปใส่ละให้ถือเลขลอตเตอรี่รางวัลที่1ร่ำรวย30ล้านพุ่นล่ะครับท่านผู้ชมเนาะ ครับผมเดี๋ยวบ่าวแอมเราทงก็สิให้เบิ่งตัวเลขกับน้ำมนต์ของหลวงปู่ครับท่านผู้ชมเนาะ
นี่หลวงตาเพิ่งทำเลยพอเลย
เพิ่งทำเสร็จใหม่ๆบ่ครับนี่
ครับผม
สาธุสาธุสาธุ
อันนี้พี่ผสมน้ำอาบนะพี่
ผสมน้ำอาบเนาะ
ครับ
เอาดื่มดื่มก็ได้เนาะ
แบบ ดื่มก็ได้ครับแต่ว่าให้ดีผสมน้ำอาบตอนเช้า
ผสมน้ำอาบตอนเช้า
ครับ
ครับครับครับ
เพราะว่าโดนพวกผีอำอะไรนี่จะหายหมดเลยพวกเนี้ย
อืมครับ
โดนของโดนอะไรก็ผสมน้ำอาบเลยแบบเราดวงไม่ดีอะไรเงี้ยเราก็ผสมน้ำอาบเอา
ครับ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 ล้างเสนียดจังไรเนาะ
ครับ
สาธุสาธุโอ้ขอบคุณน้องเบิร์ตมากๆเลยนะครับ ครับผมสาธุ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 ครับผม
ครับ
สาธุสาธุ